ว่ากันต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านกาญจนาเป็นที่พึ่งของเด็กๆที่ก้าวพลาดนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามีข่าวลือว่าอนาคตของบ้านกาญจนานั้นจะถูกปิดตัวลงจะเพราะอะไรและสุดท้ายแล้วจะปิดจริงหรือไม่ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณนิชาอภิรักษ์ควานานนท์ครับ
มันเด็กเด็กดูแลเด็กครับใครเหนือกว่าก็คือควบคุม ผมอยากย้ายรู้จากเจ้าหน้าที่คนที่หวังดีกับเราเขาว่าก็ไป บ้านการมาสมัครไปดิดีนะ บอกโอกาสมันเป็นบ้านเปิดอะโอกาสเยอะนะ ไม่มีคนมาตรวจตัวไม่มีคนมาค้นตัว เดินก็ไม่ต้องมีใครคุม
ความในใจของเยาวชนชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายหนึ่งถูกสะท้อนออกมา หลังรู้ว่าบ้านกาญจนาภิเษกอาจถูกปิดลง เนื่องจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนอยู่ในระหว่างการพิจารณาตัดงบประมาณ ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านเด็กและเยาวชนของนางทิชา ณ นคร หรือป้ามนผู้อำนวยการบ้านกาญจนาโดยเขายืนยันว่าวิธีการของสถานพินิจทั่วไปที่ปล่อยให้เด็กดูแลกันเอง ไร้ซึ่งขบวนการขัดเกลาจิตใจ ไม่สามารถทำให้เด็กวัยคึกคะนองกลับใจ และส่งคืนสังคม อย่างเช่นที่บ้านกาญจนาทำได้
เนาะเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะ หยิบเฉพาะสิ่งดีๆไปเท่านั้นนะคะขอให้กล่องความทรงจำของผมเป็นกล่องความทรงจำที่จะนำพาชีวิตผมไปสู่สิ่งที่ดีงามนะครับนะ
ขณะที่กลุ่มศิษย์เก่าบ้านกาญจนาหรือที่หลายคนนิยามว่าผู้รอด ต่างลุกขึ้นส่งเสียงเพื่อต่อสู้กับอำนาจ ปกป้องบ้านหลังใหญ่ของวัยรุ่นที่ก้าวพลาด เพราะบ้านหลังนี้ให้ชีวิตใหม่ ให้ครอบครัว และให้สังคมกับพวกเขาด้วย หากบ้านหลังนี้ต้องปิดตัวลง จะทำให้คนกลุ่มนี้ไร้ซึ่งที่พึ่งอย่างแท้จริง
อยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจในบ้านกาญจนาสักนิดว่าเราไม่เหมือนสถานพินิจทั่วไปนะโอเคแหละเราเป็นเด็กที่การทำผิดแหละแต่เราคิดได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เขาเพิ่มเกราะป้องกันให้เรากลับไปอยู่ในสังคมในละแวกนั้นแต่ไม่ใช่ว่าผลักดันให้เราหนีออกจากสังคมไปเลย ป้าเคยบอกเสมอครับว่าถึงแม้ไม่มีป้าอยู่ครับแต่ถ้าระบบที่นี่อยู่ มันก็จะคงอยู่กันต่อไปครับพี่ส่วนตัวผมก็เชื่อแบบนั้น
การดูแลเยาวชนที่เคยก้าวพลาดซึ่งถูกปรับให้เหมาะสมกับบาดแผลของเด็กแต่ละคนทำให้บ้านกาญจนาแตกต่างจากสถานพินิจอื่นที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ซึ่งเด็กที่ผ่านการขัดเกลาจากที่นี่สามารถกลับคืนสู่สังคมได้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสถิติที่ตอกย้ำว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้ควรได้รับการจัดสรรงบประมาณต่อไป บ้านกาญจนาเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนของรัฐที่ถูกตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อค้นหาเครื่องมือที่จะลดการกระทำความผิดซ้ำของเยาวชนที่ถูกศาลพิพากษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีละ แปด ล้านบาท แต่เป็นศูนย์ฝึกอบรมเพียงแห่งเดียวที่มีผู้อำนวยการเป็นคนนอก ซึ่งป้ามนยอมรับว่าตลอดระยะทาง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องต่อสู้กับสงครามทางความคิดกับระบบอำนาจนิยมของหน่วยงานราชการกว่าจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นหากปิดบ้านกาญจนาจะไม่เหลือพื้นที่ที่จะเจียระไนอาชญากรเด็กอีกต่อไป
ตัวป้าไม่ได้สนใจว่าป้าจะได้อยู่ที่นี่หรือไม่ได้อยู่ แต่สนใจมากแล้วก็ไม่อาจจะยอมได้ถ้าระบบที่เราออกแบบเอาไว้มันไม่เสถียรและไม่ได้ไม่ได้ดำรงอยู่อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่บ้านกาญจนาเองฝรั่งที่มาดูงานเขาก็รู้สึกว่ามันคือ the best แล้วไง ตกลงรัฐต้องการอะไร นะคะต้องตอบตัวเองกันให้ได้ก่อนในห้องประชุมของกรมพินิจกระทรวงยุติธรรมก่อนที่จะมาปิดบ้านกาญจนาข้าราชการที่ทำงานอยู่ในกรมพินิจรู้ดีว่าบ้านกาญจนาทำอะไรนะคะ แต่อธิบดีอาจจะไม่รู้เพราะมาทีหลัง
การนะคะเป็นทุกตำแหน่งนะคะก็คือเมื่อ
ทางด้านผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลกรมพินิจยืนยันว่าไม่ได้ตัดงบตำแหน่งของนางทิชาแต่ครบสัญญา สี่ ปีของพนักงานราชการ ซึ่งเมื่อครบสัญญาจะประเมินผลงานว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ ยืนยันว่าจะไม่มีเรื่องการเมืองหรือการแสดงความคิดเห็นเรื่องระบบราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง
เมื่อหมดสัญญาจ้างอะค่ะสี่ปีแล้วก็จะมีการพิจารณาต่อสัญญาจ้างค่ะทุกคนก็ต้องมีการพิจารณาต่อสัญญาจ้างโดยประเมินจากผลการปฏิบัติงานค่ะเป็นทุกทุกตำแหน่งค่ะไม่ใช่แค่ตำแหน่งของท่านผอ.ทิชาค่ะก็เป็นพนักงานราชการทั้งหมด สองพัน กว่าตำแหน่งของกรมพินิจค่ะ
แม้ตำแหน่งของป้ามนจะยังคงเลือนราง เพราะกอพอจะต้องประเมินผลงานเพื่อพิจารณาต่อสัญญาในเดือนกันยายนนี้ แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าจะไม่มีการยุบบ้านกาญจนาอย่างแน่นอน เนื่องจากผลงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถคืนเยาวชนกลับสู่สังคมสูงถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเตรียมที่จะออกกฎกระทรวงเพื่อขยายผลไปใช้กับสถานพินิจแห่งอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สุชาติอินตาล่อนถ่ายภาพ นิชาอภิรักษ์ควานานนท์ สำนักข่าววันนิวส์ รายงาน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ